สงครามแบบดั้งเดิมมันก็เลยแปลสภาพไปนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าสองประเทศรบกันแต่มันกลายเป็นสงครามสายลับ เป็นสงครามใต้ดิน มีหน่วยก่อการร้ายและขณะเดียวกันมันเกิดสังคมแตกแยกผมว่าอันนี้มันเป็นสงครามโลกครั้งที่สามในรูปแบบใหม่ ล่าสุดก็เฮสโบลาก็ตอบโต้ก็แน่นอนสู้อิสราเอลไม่ได้แต่ก็ทำให้อิสราเอลปวดหัวมากขึ้นเยอะเพราะเฮสโบลาเนี่ยมีกำลังมากกว่าฮามาสเยอะแยะ มันก็มี tendency มันเริ่มมีเลบานอนมันเริ่มมีเยเมนมันเริ่มมีซีเรีย
ค่ะ
มันเริ่มมีตัวละครมากขึ้น
นี่ตุรกีก็ฮึ่มๆแล้วนะคะ
เพิ่มเพิ่มตุรกีก็บอกละเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นสงคราม ในระดับภูมิภาคนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นสงครามใต้ดิน เรามองที่คณะมนตรีความมั่นคง ของสหประชาชาติซึ่งเป็นองค์กรที่มีอยู่สิบห้าประเทศที่สามารถตัดสินได้แซงชั่นได้ลงโทษได้ตั้งกองกำลังก็ยังได้ ปรากฏว่าต้องใช้ความเห็นชอบจากห้าประเทศอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียจีน พอเรื่องไหนที่รัสเซียไม่เห็นด้วยก็วีโต้เรื่องไหนจีนไม่เห็นด้วยก็วีโต้เรื่องไหนอเมริกาไม่เห็นด้วยก็วีโต้ สามปีคณะมนตรีความมั่นคงตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วเราก็เห็นสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนกาซา ก็แน่นอนเริ่มต้นจากการที่ฮามาส โจมตีอิสราเอลก่อนทำให้คนเขาเสียชีวิตไปเกือบ สองพัน คน แล้วก็ต่อเนื่องมาจากการที่อิสราเอลตอบโต้ซึ่งหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะตกลงเป็นตอบโต้หรือเป็นล้างแค้นซึ่งเวลานี้ก็ตอบโต้ไปทำให้มีผู้เสียชีวิตไป สามสี่ หมื่นคน แล้วก็มี เด็กเสียชีวิตไปเป็นหมื่นคนนะครับอันนี้ก็เป็นเข้าไป เอ่อเหมือนสงครามดั้งเดิมนั่นแหละคือตอบโต้ก็คือใช้ทั้งโดรนใช้ทั้งเอ่อเครื่องบินรบใช้ทั้งรถถังใช้ทั้งทหารราบเข้าไปบุกในกาซาสตริป อันนี้มันก็เกิดขึ้นก็เป็นสงครามดั้งเดิมไม่ได้แข่งขันกันทางด้านการค้าไม่ได้แข่งขันกันทางด้านการลงทุนหรือด้านเทคโนโลยีรัสเซียกับยูเครนก็ผลัดกันรุกผลัดกันรับอยู่นั่นเองพอเมื่อเกิดสงครามอิสราเอลฮามาสทั้งฝ่ายที่เข้าเข้าข้างปาเลสไตน์ เขาก็ตอบโต้เท่าที่เขาทำได้ สงครามแบบดั้งเดิมมันก็เลยแปลสภาพไปนิดหนึ่งไม่ใช่ว่าสองประเทศรบกันแต่มันกลายเป็นสงครามสายลับ เป็นสงครามใต้ดิน นะครับมีหน่วยก่อการร้ายนะครับที่บางคนเขาบอกว่าอิหร่านสนับสนุนเพราะอิหร่านสนับสนุนฮามาสอยู่
ค่ะ
อิหร่านก็สนับสนุนเฮสบอลลาที่อยู่ที่เลบานอนข้างบน อิหร่านก็สนับสนุนฮูตี้ซึ่งอยู่ในประเทศเยเมน
ทะเลแดง ค่ะ
นะครับแล้วก็อาจจะมีบางกลุ่มที่อยู่ในซีเรียด้วยเนี่ยมันก็กลายเป็นพวกนั้นเนี่ยตอบโต้ อิสราเอลนะครับล่าสุดก็เฮสโบลาก็ตอบโต้ก็แน่นอนสู้อิสราเอลไม่ได้แต่ก็ทำให้อิสราเอลปวดหัวมากขึ้นเยอะเพราะเฮสโบลาเนี่ยมีกำลังมากกว่าฮามาสเยอะแยะ คนไทยไม่เคยได้ยินชื่อฮูตีส คนไทยผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าเยเมนตรงทะเลแดงนี่อยู่ตรงไหน
ค่ะ
แต่เราก็ต้องรู้จักเพราะอะไรเพราะว่ากลุ่มฮูตีกลุ่มกบฏฮูตีบอกว่าจะทำลายเรือสินค้าของอเมริกาของอังกฤษและของตะวันตกที่ผ่านทะเลแดงที่จะมาทางเอเชียเพราะฉะนั้นพอยิงไปใส่ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ระเบิดลงไปหนึ่งอันโดรนที่ไม่มีคนขับยิงจรวดไปโดนเรือเข้าอาจจะไม่ได้เรือจมเรือเสียหายผลที่เกิดขึ้นคืออะไรเรือเขาก็ไม่ผ่านทางนั้นเขาก็ต้องอ้อมแหลมกูดโฮปใต้สุดของแอฟริกาเพื่อจะมาเอเชีย
ต้นทุนขนส่งก็สูงขึ้นอีก
ค่าระวางเรือขึ้นทันที
ค่ะ
เพราะนั้น import ราคาขึ้นทันทีอยู่ๆผู้ค้าผู้ทำเรื่องขนส่งทางทะเลก็เดือดร้อนราคาสินค้าก็ขึ้นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆทำไมมันขึ้น
ค่ะ
ราคาหลายอย่างขึ้นเอ๊ะน้ำมันมันก็ไม่ได้ขึ้นขนาดนั้นแต่ว่าค่าระวางเรือมันขึ้นและมากระทบส่งออกเราด้วยส่งออกเราก็ร่อแร่ร่อแร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วที่ผ่านมาเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่ยังไม่เข้มแข็งพอค่าระวางเรือขึ้นกระทบราคาสินค้าที่เราส่งออกด้วยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เอาตอนนี้ดีขึ้นค่าเงินแข็งขึ้นแต่ถ้าค่าเงินแข็งขึ้นค่าระวางเรือสูงขึ้นสินค้าเราแพงขึ้นอีก
ค่ะ
ก็จะกระทบความสามารถในการแข่งขันกับคนอื่นเพราะฉะนั้นถามว่าเราไปเกี่ยวกับฮูตีสไหมก็ไม่เกี่ยวไปเกี่ยวกับที่ฮูตีสเขาตอบโต้อิสราเอลหรือว่าตอบโต้ประเทศตะวันตกไหมก็ไม่เกี่ยวแต่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจไหมได้รับไม่แน่ใจว่าอิหร่านถึงแม้ว่ารู้อยู่ว่าถ้าเผื่อตัวเองตอบอิสราเอลมากเกินไปอเมริกาจะดึงอเมริกาเข้ามาในสงครามด้วย แต่ว่าอิหร่านก็อาจจะมีวิธีตอบโต้พอสมควร เอ่อเพื่อที่จะให้อิสราเอลเสียหน้าแต่ก็ไม่มากพอที่อเมริกาจะตอบโต้ แต่คงไปสนับสนุนกลุ่มต่างๆในที่ต่างๆซึ่งก็จะทำให้อเมริกาก็พูดไม่เต็มปากว่าจะประกาศสงครามกับกับอิหร่าน เอ่อเพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามว่า miscalculation แบบนี้ทั้งในทะเลจีนใต้ทั้งที่ไต้หวันทั้งที่คาบสมุทรเกาหลีเกิดขึ้นได้ แต่ในขณะที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสงครามโลกครั้งที่สามแบบใหม่ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับที่สองนี่ก็คือว่าประเทศเข้าข้างกัน
ค่ะ
สองฝ่ายแล้วก็รบกันตามที่ต่างๆทั่วไปหมด
ครั้งนี้ต่างกันยังไงคะ
คราวนี้มันผมว่ามันต่างกันเพราะว่ามันเป็น regional war เหมือนสงครามภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้เป็นสงครามภูมิภาคเพียงแต่ว่าจะดึงประเทศเข้ามามากขึ้นมากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
มันก็มี tendency มันเริ่มมีเลบานอนมันเริ่มมีเยเมนมันเริ่มมีซีเรีย
ค่ะ
มันเริ่มมีตัวละครมากขึ้น
นี่ตุรกีก็พึ่มๆแล้วนะคะ
เพิ่มเพิ่มตุรกีก็บอกละเริ่มแล้วก็สงครามทางเศรษฐกิจก็เกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นสงคราม
ค่ะ
ในระดับภูมิภาคนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นสงครามใต้ดิน นะครับเป็นสงครามใต้ดินเป็นอะไรต่ออะไรแบบนี้แล้วก็อันที่สามเนี่ยมันเกิดความแตกแยกในเมืองใหญ่หลายเมืองเราเห็นการเดินขบวนที่นิวยอร์กเราเห็นการเดินขบวนฝ่ายหนึ่งเห็นใจยิวอิสราเอลอีกฝ่ายหนึ่งเห็นใจปาเลสไตน์ที่ลอนดอน เอ่อการประท้วงที่มหาลัยที่เท็กซัสที่มหาลัยที่ฟลอริดาทั่วไปหมดเลยที่มาเลเซียเองเพื่อนบ้านเราเนี่ยท่านนายกอันวาอิบราฮิมนี่นำเดินขบวนเองเลยนะเพราะว่าเห็นใจปาเลสไตน์และบอกอิสราเอลทำอย่างนี้ไม่ถูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเกิดความแตกแยกประเทศไทยโชคดี
ค่ะ
ยังไม่เกิดอันนี้ขึ้นแต่ความแตกแยกอันนี้ การปะทะกันที่เริ่มมีขึ้นในเมืองต่างๆซึ่งข่าวในประเทศไทยอาจจะไม่ได้เห็นมากนักแต่มันเกิดขึ้นเยอะมากในหลายแห่งในฝรั่งเศสก็เกิดในอะไรก็เกิดเนี่ย มันจะนำไปสู่ความ คับแค้นใจความคับแค้นใจความเก็บกดแต่ถ้ามันเกิดวินาศกรรมไปวางระเบิดที่สนามบินที่ศูนย์การค้าในประเทศใดก็แล้วแต่นะครับสถานีรถไฟท่าเรือเนี่ยทุกอย่างมันจะหยุดหมดเลย การเดินทางระหว่างประเทศของธุรกิจจะหยุดการท่องเที่ยวจะหยุด และอันนี้ประเทศไทยผมว่าน่ากลัวที่สุดเพราะว่าเราฝากความหวังไว้กับเครื่องยนต์ตัวเดียวคือการท่องเที่ยวเราอยากจะให้ถึงสี่สิบล้านถ้าเผื่อว่ามันมีผลกระทบแบบนี้
ค่ะ
international traveling มันหยุดการเดินทางธุรกิจมันหยุดจะหยุดนานมากอย่างน้อยไม่รู้ ผมว่าอันนี้ อันตรายเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสงครามโลกรูปแบบใหม่คือเป็น regional war แล้วก็มีสงครามใต้ดินนะครับแล้วในขณะเดียวกันกับ regional war กับสงครามใต้ดินเนี่ยมันก็มีสงครามแบบใหม่กับสงครามดั้งเดิมซ้อนกันอยู่ด้วย
ค่ะ
และขณะเดียวกันมันเกิดสังคมแตกแยกผมว่าอันนี้มันเป็นสงครามโลกครั้งที่สามในรูปแบบใหม่
อาจจะเริ่มต้นจากผู้มีอำนาจกำหนดนโยบายก่อนเลยนะคะรัฐบาลไทยควรมีจุดยืนอย่างไรในการต่างประเทศซึ่งณวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการทูตหรือว่าความสัมพันธ์ในองค์กรระหว่างประเทศแล้วนะคะมันกลายเป็นว่าเราต้องรับมือทุกโจทย์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ใช่ครับ กีตาร์พูดถึงองค์การระหว่างประเทศอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่า ความหวังต่อองค์การระหว่างประเทศที่จะเข้ามาแก้ปัญหาระดับโลกมันริบหรี่ลงทุกทีนะครับเราจะเห็นว่าในเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนก็ดีในเรื่องความขัดแย้งที่ตะวันออกกลางก็ดี เลขาธิการสหประชาชาติมีบทบาทน้อยมากมันกลายเป็นประธานาธิบดีมาครองไปเจรจาบ้าง
ค่ะ
ประธานาธิบดีตุรกีไปเจรจาบ้าง นายกคนนี้ไปเจรจาบ้างคนนู้นไปเจรจาบ้างเลขาธิการ ยู เอ็น แทบไม่มีมีบารมีน้อยมากอย่างนี้ก็แล้วกัน เรามองที่คณะมนตรีความมั่นคง ของสหประชาชาติซึ่งเป็นองค์กรที่มีอยู่สิบห้าประเทศที่สามารถตัดสินได้แซงชั่นได้ลงโทษได้ตั้งกองกำลังก็ยังได้ ปรากฏว่าต้องใช้ความเห็นชอบจากห้าประเทศอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียจีน พอเรื่องไหนที่รัสเซียไม่เห็นด้วยก็วีโต้เรื่องไหนจีนไม่เห็นด้วยก็วีโต้เรื่องไหนอเมริกาไม่เห็นด้วยก็วีโต้ สามปีคณะมนตรีความมั่นคงตัดสินใจทำอะไรไม่ได้ ทั้งที่มติของคณะมนตรีความมั่นคงมีผลผูกพันตามกฎหมาย ไปดูสมัชชาใหญ่สหประชาชาติมีหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าประเทศ แล้วก็ผ่านข้อมติออกมาประณามรัสเซียให้รัสเซียถอนทหารออกไปนะครับ ประณามอิสราเอลนู่นนั่นโน่น แต่ว่าตามกฎบัตรสหประชาชาติแล้วข้อมติของสมัชชาใหญ่เป็นแค่ข้อแนะนำ ทุกคนก็ปรบมืออ้าวเราชนะแล้ว
ไม่มีสภาพบังคับ
ไม่มีสภาพบังคับเป็นกฎหมายเป็นแค่
ค่ะ
recommendation ไม่ใช่เป็น decision เพราะฉะนั้นเราก็ตบมือชนะกันอะไรเงี้ยมันเป็นมันเป็น mobilization of shame มันเป็น mobilization of pressure มันเป็นการระดมความอายระดมแรงกดดันกับประเทศที่ทำผิดแต่ประเทศผิดเขาไม่แคร์
ค่ะ
ศาลอาญาระหว่างประเทศตัดสินมาว่านายกผู้บัญชาการทหารรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลต้องผิดกฎหมายอย่างนั้นอย่างนี้อิสราเอลบอกไม่สน ศาลโลก ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ มีมติให้รัสเซียหยุดการเข้าไปบุกราฟาเอ่ออิสราเอลบอกไม่หยุด เพราะฉะนั้นกลไกองค์การระหว่างประเทศศาลโลกศาลอาญาระหว่างประเทศสหประชาชาติทั้งตัวเลขาธิการทั้งสมัชชาใหญ่ทั้งคณะมนตรีความมั่นคงกลายเป็นว่าได้แต่เรียกร้อง ดีลกับสถานการณ์เหล่านี้ไม่ได้
ความท้าทายครั้งใหญ่โลกยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนฉากทัศน์เศรษฐกิจเทรนด์ธุรกิจและการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิงพร้อมหรือยังที่จะคว้าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนมาพบกันในงาน Follow the Future สองพันยี่สิบสี่ รู้ทันอนาคตไขรหัสโลกยุคใหม่ในหนึ่งวันกับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศกว่า สิบห้า ท่าน ครบทุกมิติ ลึกทุกมุมมองให้กับนักลงทุน พร้อมดินเนอร์และ Networking Session เจาะลึกเมกะเทรนด์ธุรกิจแห่งอนาคตในโลกยุคที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้ง Climate Change การเข้ามาของเทคโนโลยี เอ ไอ และการปฏิวัติพลังงานสู่โลกสีเขียวเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยท่ามกลางความไม่แน่นอนและสงครามหลายสมรภูมิที่ยืดเยื้อและรุนแรง วิเคราะห์ผลการเลือกตั้งสหรัฐ ถอดรหัสนโยบายผู้นำใหม่และผลกระทบต่อทั่วโลก โอกาสการลงทุนเฟ้นหาหุ้นเติบโตทำกำไรได้อย่างแข็งแกร่งยั่งยืน และ session Pitching หุ้นร้อยเด้งกับสุดยอดเหล่า เซียน วี ไอ เตรียมความพร้อมสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างมั่นใจ กับ speaker ระดับประเทศ สุรเกียรติ์ เสถียรไทย บรรยงพงษ์พาณิชย์ อรรถพลฤกษ์พิบูลย์ ปณิธานวัฒนายากร นิเวศเหมวชิรวรากร สันติธานเสถียรไทย และ speaker ชั้นนำอีกมากมาย พบกันวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่สมาคมราชกรีฑาสโมสร ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป อีเวนต์